สวัสดีครับ วันนี้แนะนำเทคนิคดีๆนะครับที่จะช่วยให้สามารถที่จะคลี่งานได้อย่างเสมือนจริงเป็นงาน Forming การคลี่งานเฉพาะจุดนะครับ ด้วยคำสั่ง Animate Meshing นะครับ ตัวอย่างนี้ก็เป็นลักษณะการดู Preview ดู Forming Area นะครับ ก็ วิธีการใช้งานก็ทำงานง่ายนะครับ ผมกลับมาที่ คำสั่ง Strip นะครับ ก่อนอื่นตัวอย่างนี้ก็จะทำการ สร้างสเก็ตมาแล้วก็ทำการตีเส้นนะครับ ด้วยคำสั่ง imprint นะครับ ก็กำหนดทิศทางในแนวแกน Z นะครับเมื่อเรา imprint เสร็จเรียบร้อย ก็จะมาทำการสร้าง surface นะครับ ด้วยคำสั่ง extension surface นะครับ ก็เลือกขอบที่ เราได้ทำการสร้างเลือกผิว surface ที่อ้างอิงนะครับ แล้วก็จากนั้น กำหนดขอบ start และ end ให้ยื่นออกมาด้านละ 5 มิลนะครับ เมื่อเราเลือกออกมาเสร็จเรียบร้อยก็ เรียกคำสั่ง forming flank unfolding นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการคลี่ งาน forming เฉพาะจุดโดยเราเลือกผิว surface ที่เป็น reference แล้วก็ เลือก surface ที่จะ project ขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำการกำหนดทิศทางการ unstamp นะครับ ก็สามารถที่จะคลี่งานที่เป็นลักษณะงาน forming ที่เป็นลักษณะ 3D เนี่ยได้อย่างง่ายดายนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่าเราสามารถที่จะวาง process การขึ้นรูปชิ้นงานได้นะครับ แล้วก็นอกจากนั้นเราสามารถที่จะดู major stain minor stain นะครับ หรือเราจะดูเป็น forming area นะครับ ซึ่งก็จะโชว์เป็นเฉดสีให้เราเห็นพร้อมกับการ simulate ที่เสมือนจริงนะครับ ก็เราสามารถที่จะดู forming area zone ในการขึ้นรูปนะครับ ว่ามี roll stain มี wrinkle จุดไหนบ้าง หรือรอยพับรอยย่นนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างง่ายดายนะครับ ก็นอกจากนี้เรายังสามารถที่จะ run simulate ได้อย่างเสมือนจริงนะครับ ก็ไปลอง ประยุกต์ใช้งานกันดูนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ